ขบวนรถไฟเคลื่อนจากบริเวณหน้าสำนักงานบขส.ถนนโพกลาง มายังบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีและ จะยืนตั้งแถวหน้ากระดาน4แถวเพื่อเตรียมส่งมอบคบไฟให้กับประธานในพิธีอันประกอบไปด้วย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3แม่ทัพภาคที่ 2และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ครับ ครับท่านที่อยู่บนลานอนุสาวรีย์ที่ไม่ใช่ผู้ที่จะประกอบพิธีขอให้ลงไปด้านล่างเนื่องจากพิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับและพวกเราจะได้รับชัยชนะพร้อมกับความเป็นสิริมงคลกับการได้มาร่วมพิธีเปิดงานวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารีไปพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาครับ
ลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับและในขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3แม่ทัพภาคที่ 2และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ท่านยืนเพื่อที่จะรอรับคบเพลิงจากสาวงามทั้ง 4 คนครับ คบไฟจากสาวงามทั้ง 4 คนเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับสาวงามทั้ง 4 คนก็จะนำคบไฟขึ้นมอบให้กับทั้ง 4 ท่านครับ
เรียนเชิญนะคะสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้เราจะร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกยลดาท่านนายกนะคะท่านดร.ยลดา นะคะ ท่านนายกนะคะ ของท่านนี้นะคะเรียนเชิญนะคะ
เรียนเชิญท่านประธานอบจ.ค่ะเรียนเชิญท่านสท.เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญด้านหลังเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะร่วมพิธีเปิด
พร้อมๆกันค่ะ
บัดนี้พร้อมแล้วค่ะท่านดร.พิษณุพงศ์ค่ะ
และบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ของพิธีเปิดงาน วันฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2566 และสาวงามทั้ง 4 คนจะนำคบเพลิงคบไฟมามอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3แม่ทัพภาคที่ 2และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ณ เวลานี้ครับ
ขอเสียงพี่น้องของเราปรบมือค่ะ เราร่วมกันนะคะเปิดงานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2566 ปีนี้ครบรอบ 5 ปี ซึ่งพวกเราชาวจังหวัดนครราชสีมาจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ โดยการนำของท่านพ่อเมืองจังหวัดนครราชสีมา ท่านสยามสิริมงคล ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา คุณออนศิลาสิริมงคลนะคะ รวมถึงนะคะพี่น้องทุกท่านในวันนี้ค่ะ
และในเวลานี้นะครับ เราจะให้สัญญาณนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้จุดไฟพร้อมๆกันนะครับ สัญญาณ 3 2
ระวังนะคะ
1 ครับ และในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่าน ทั้ง 4 ท่านนะครับ ได้จุดพลุสี่มุมเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอให้พวกเราชาวนครราชสีมาช่วยกันชัยโยนะครับ3 ครั้งครับชัยโย ชัยโย ชัยโย
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราทั้งสี่มุมเมืองนะคะ เป็นการเปิดงานฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2566 ครบรอบ 555 ปีค่ะ
และนี่เป็นความยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครราชสีมาที่พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานเป็นทุกปีและในปีนี้ 555 ปี 555 ปีแห่งชัยชนะที่เรามีความภูมิใจร่วมกันขอให้ทุกคนสำเร็จลุล่วงขอให้คุณย่าโมได้แผ่บารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและทุกท่านที่มาร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่นี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวบันทึกภาพเลยนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาด